ส่วนพี่ๆสื่อมวลชนนะครับ ขอเชิญทางด้านซ้ายแล้วก็ทางด้านขวานะครับ บริเวณด้านนอกนะครับ แล้วป้ายนะครับของเก้าอี้นะครับทุกๆตัวนะครับ จะมีหน่วยงานแปะเอาไว้นะครับอยากจะให้
มีชื่อ คือตรงด้านหลังเก้าอี้จะมีชื่อมีหน่วยงานแปะอยู่ด้านหลังเพราะฉะนั้นต้องรบกวนหันไปดูก่อน
ครับ ให้นั่งให้ตรง ครับ
ถ้าใช่ชื่อของเรานั่งได้แต่
ได้
ถ้าไม่ใช่ชื่อของเราต้องรบกวนย้ายที่นั่งก่อนนะคะเพื่อที่เราจะได้จัดตรงนี้เรียบร้อยก่อนฝากประชาสัมพันธ์มานะคะสำหรับพี่ๆที่บ้าน
ได้ ครับ
EM1 อยู่ชั้น 3 และก็ชั้น 4 มี
ครับ
QC แจ้งเรามาว่าชั้น 3 กับชั้น
ใส่น้ำ
4 ใส่น้ำเยอะเกินไป
ดังนั้นจะทำให้คุณภาพไม่ได้ตามมาตรฐานก็คือว่าไม่สามารถปั้นได้นั่นเองนะครับกรุณาช่วยกันตรวจสอบก่อนนะครับถ้าปั้นไม่เป็นกรุณาถามผู้รู้ก่อนเพื่อที่จะได้ไม่เสียคุณภาพและไม่เสียเวลาไปนะครับต้องขอเรียนนี้ครับว่าสื่อมวลชนนะครับขอเชิญด้านหน้าด้านข้างนะครับทั้งสองฝั่งก่อนนะครับรวมทั้งด้านหลังก็ได้นะครับเนื่องจากว่าตอนนี้นะครับ
ได้แล้วค่ะ ค่ะ
ผู้ใหญ่นะครับ ผู้ใหญ่นะครับของเรานะก็เดินทางมาค่อนข้างจะครบแล้วนะครับแล้วพิธีเปิดก็จะเริ่มอย่างเป็นทางการในไม่ช้านี้แล้ว
ค่ะ ในไม่ช้าต้องรบกวนอย่างนี้นะคะพี่ๆที่อยู่ด้านข้างต้องรบกวนถอยหลังลงไปสักนิดนึงนะคะเพื่อที่เราจะได้มีการมีทางเดินในการเคลียร์พื้นที่ต่างๆนะคะและก็สำหรับฝากประชาสัมพันธ์ไปถึงท่านที่กำลังนั่งอยู่ถ้าเกิดว่าข้างหลังไม่ใช่ชื่อเราต้องรบกวนให้ท่านเปลี่ยนที่นั่งหรือว่าสลับที่นั่ง
ครับ ครับ ครับ
ไม่อย่างนั้นก็ยกมือไว้นะคะเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ของเราไปช่วยอำนวยความสะดวกให้ทุกท่านนะคะ
ใช่
ต้องบอกว่ามาในวันนี้ค่ะเราได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเดอะสตา
พอลุง เดอะสตาร์
ร์ก็มานะใครเป็นแฟนคลับเดอะสตาร์ใครเป็นแฟนคลับ
ครับ
AF ใครเป็นแฟนคลับศิลปินดีเจนักร้องอะไรต่างๆมากมายเดี๋ยวมาจับจองพื้นที่ได้นะคะ
ครับ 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 แล้วตอนนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าใกล้มาแล้วทุกทีเลยใกล้จะถึงพิธีเปิดอย่างเป็นทางการต้องรบกวนพี่สื่อมวลชนนะครับด้านข้างนะทั้งซ้ายและขวานะครับแล้วก็ รอบๆบริเวณ เลยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีนะครับ แล้วก็ก่อนอื่นนะครับคงต้องกราบนมัสการพระมหาสมปองตาลปุตโตนะครับแล้วก็ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านรวมทั้งทุกๆคนเลยนะครับแล้วก็พี่ๆน้องๆสื่อมวลชนทุกคนด้วยเช่นกันนะครับวันนี้ก็มาเป็นพิธีกรก่อนภาคีนะครับซึ่งประกอบไปด้วยสมาคมผู้ประกอบการวิสาหกิจในย่านราชประสงค์นะครับบริษัท PC Consultant and Marketing จุลินทรีย์เพราะว่ามันเป็นจุลินทรีย์ที่สร้างสรรค์และให้ประโยชน์กับโลกได้เยอะมากนะครับกำจัดสิ่งปฏิกูลช่วยปรับสมดุลช่วยบำบัดน้ำเน่าเสียนะครับจริงๆเราก็รู้จักจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์อยู่หลายตัวกันนะฮะอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งเช่นกันนะครับโดยทั่วไปเนี่ยมันเป็นของเหลวกลิ่นหอมแล้วก็เขาบอกว่ารสชาติอมเปรี้ยวอมหวานแต่ว่าไม่ต้องชิมกันหรอกนะครับก็เกิดจากการทำงานนี่แหละครับแล้วก็มันไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตเป็น antioxidant อย่างหนึ่งถ้าหากว่าอยู่ในส่วนผสมที่ถูกต้องและนำไปใช้
ครับเรากำลังสร้างโอกาสให้เขาเห็นว่า ในการแก้ไขปัญหาของสังคมที่เราเห็นว่าแก้ด้วยความแตกแยกขัดแย้งนั้นมันไม่ไปไหน การแก้ปัญหาสังคมตอนนี้จะต้องรวมพลังกันอย่างที่เห็นอยู่ทุกวัน และวันนี้ณที่นี้นะครับ ว่าปัญหาจะแก้ได้ต้องร่วมกันแก้ ต้องแสดงเสียสละ ต้องเห็นใจและขอบคุณมากครับ
ครับผมและขอขอบพระคุณครับคุณชายศรีกรและขอเชิญคุณชายอยู่บนเวทีก่อนนะครับและก็ต้องขอเรียนเชิญนะครับคณะผู้จัดงานและแขกผู้มีเกียรตินะครับให้เกียรติถ่ายภาพร่วมกันกับคุณชายด้วยนะครับต้องขอเรียนเชิญคุณชาญศรีนิกรนะครับประธานบริษัทเกสรแลนด์แอสเซท แมเนจเมนต์จำกัดนะครับคุณรุ่งยศจันทภาษาท่านรองประธานฝ่ายพัฒนาธุรกิจศูนย์การค้าอมรินทร์ วันนี้นะครับมีคนมากมายนะครับจากหลากหลายวงการนะครับมาร่วมช่วยกันด้วยนะครับสำหรับงานในวันนี้ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับเชิญเป็นตัวแทนบางส่วนแล้วกันนะครับอาจจะยังไม่ได้เชิญทั้งหมดนะครับเดี๋ยวทั้งหมดเราจะถ่ายกันอีกทีตอนนี้ขออนุญาตเชิญตัวแทนนะครับ ขอเชิญพิตินาด้วยนะครับพิตินามาด้วยคุณคริสติน่าอากีล่าครับให้เกียรติถ่ายภาพกับเราด้วยนะครับคุณจ้าจ๋าพริมรดาเดชอุดมนะครับแล้วก็คุณทิวนะครับนัททิวจาก AF5 นะครับให้เกียรติถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีด้วยนะครับเป็นตัวแทนแล้วกันนะครับ กันด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเชิญทุกท่านถ่ายรูปเสร็จอยู่บนเวทีต่อนะฮะปั้นกันสดๆตรงนี้สอนกันแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาจับเวลาพร้อมกันดูซิว่าใครจะปั้นได้เยอะที่สุดในเวลาจำกัดของเรานะครับ สนุกสนุกนะไม่ได้มีรางวัลอะไรนะฮะ แข่ง3นะครับด้านหน้าเวทีนะครับขอที่ให้กับทีมที่3ด้วยนิดหนึ่งนะฮะทีมที่3นะครับมีดีเจเชาเชานำทีมเลยก็ตามด้วยจอมยุ่งครับด้านล่างด้านล่างด้านล่างทีมที่3นะครับ เดินตามเชาเชาเลยนะครับมี โอเคครับเรามาฟังนะฮะวิธีการทำนะยังไม่แข่งนะยังไม่นับนะด่วนๆเลยมา
ง่ายๆนะครับขั้นที่1นะครับก็ให้ทุกทีมนะครับ
นะ โต๊ะหนึ่งเขาเปลี่ยนกระมังแล้วของหมด อ้อมสุนิสามาด้วยนะครับ อ้อมอยู่กับพี่ชอตก็ได้นะครับ
นี่เราปั้นแข่งกันอยู่ใช่ไหม ทีมเราจะชนะใช่ไหมคะ
มาช้าแต่มาแรงนะอ้อม
โบที่สองทรายหมดแล้วนะครับขอทรายเพิ่มหน่อยได้ไหมครับ
ปั้นไปเลยครับพี่ชอตปั้นสุดฤทธิ์แล้วครับอ้อมครับ
นะครับ
เอากระมังใหม่มาให้โต๊ะสองครับโต๊ะสองเปลี่ยนกระมังแล้ว
รู้สึกว่าตอนนี้เขาจะปั้นกันเร็วตามอายุนะคะ อายุที่มากเลยทำให้แรงเขาดีจริงๆผู้คนอยู่ทีมนี้ก็ตามน้ำหนักตัวนะคะของเราใช้น้ำหนักตัวและอายุเป็นตัววัดนะคะ
ผู้โกะนั่นคือส่วนผสมของ EM Ball ไม่ใช่รำนะคะ ล้อเล่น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  นั่นสิดูเหมือนฝึกสมาธินะ โต๊ะที่สี่ครับ ต้องขออนุญาตนะครับเดี๋ยวท่านแป๊บนึงนะฮะ
นะฮะ
ผมขออนุญาตไปแหวกทางให้น้องระวังนิดนึงนะครับ ขออนุญาตครับมาทางนี้นะฮะ
คนเยอะวันนี้คนเยอะ
โทษนะครับ โทษนะครับ
โดนพวกอะไรพวงลางพวงลางนะ
โอเคเริ่มนะครับหมดแล้วพระอาจารย์เชิญครับ
ยกซองกันเลยดีกว่า โอ้โหฮะ เบาๆคนปั้นคนโหดนะว่าคนเบาๆก็พออีกก็บอก2-3
ชักเริ่มง่วงแล้วนะ
ครั้งนี่ก็ใช้ได้แล้ว
นะครับ
ทำไม อ๋ออีกหน่อยให้มันแน่นขึ้น
ป๊าบ
ได้ครับได้
ใช้เชือกเลยครับผมตรงนี้
ใช่
ป๊าบป๊าบ
มันคนละอย่างกันฮะ
ครับ
โอ้ยหลวงพี่ยังตามมาเก็บ
จะ ครับผม
เก็บมาใช้ได้ใช้เชือก
ผม ผ่าน
ก็หลวงพี่นี่แหละ
ธรรมดาธรรมดามันก็มีแตกกันบ้างลงไม่ได้มันก็แตก
ครับผม ฮะ
อนิจจังครับอนิจจัง
ทุกอย่างเป็นอนิจจังทุกอย่างอนัตตา
ถูกต้อง ไม่มีอะไรแน่นอน
ใช่
ขนาดเปาบุญที่จะเป็นผงซักฟอกเลย ครับผม
แต่ว่าจริงๆกรุงเทพแม่น้ำก็กำลังมามีเมเจอร์และโยธินก็มาแล้ว
ใช่แล้ว
แต่เขาบอกไม่ต้องห่วงนะ
ก็จะเป็นชั้น1ชั้น3และชั้น4นะครับและหน้าห้างนะครับเป็นจุดใหม่ที่เปิดเอาไว้นะครับและจุดสุดท้ายนะคือจุดที่5คือการ
ขอบคุณพี่เบลสุพลนี้ด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เบลสุพลอีกครั้ง อยากให้พวกเราทุกคนค่ะช่วยกันปรบมือให้พี่เบลอีกครั้งค่ะ
ขอบคุณมากครับยินดีครับผม
บอกว่าพวกเราทุกคนจะต้อง ใช้ปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินี้นะครับว่าเราไม่สามารถจะเอาชนะธรรมชาติได้เราไม่สามารถหนีธรรมชาติได้ครับเราทุกคนคือส่วนหนึ่งของธรรมชาติเราต้องเรียนรู้ที่ต้องอยู่กับธรรมชาติเราต้องมีความกตัญญูต้องรู้คุณของดินน้ำลมไฟนะครับน้ำเนี่ยมีประโยชน์มากมีคุณค่ากับเรามากเราต้องรู้จักคุณค่ามีความกตัญญูก็อยากให้พวกเราทุกคนเนี่ยมีน้ำใจแบบนี้มีความเข้มแข็งแบบนี้แล้วก็อยากให้ปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินี้เป็นบทพิสูจน์ของความเข้มแข็งในหัวใจของคนไทยทุกคนแล้วก็เชื่อว่าไม่ว่าเราจะเกิด
แล้วนะครับ ยังมีของที่ระลึกนะครับ เป็นหนังสือด้วยนะครับ หนังสืออะไรเอ่ย ทำดี
เงินจากองค์การพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลกมาบริจาคเพื่อจะให้พวกเราสาม
ครับ